เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน นะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็คือผมจะมาอวดไอเทมใหม่เว้ยคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมก็คือวันนี้ก็คือจะเป็นวัน re-rank ใช่ไหมคุณผู้ชมก็มันจะมีแบบของจดหมายเข้ามาใช่ไหมคุณผู้ชมนี่มีแบบรางวัลฤดูกาลใหม่อะไรเนี่ยคุณผู้ชมดูดิแล้วก็มีของใหม่มาแบบเต็มเลยคุณผู้ชมแล้วก็ผมแบบไปสังเกตอันนึงคุณผู้ชมนี่มันมีรางวัลฤดูกาลใช่ไหมวันนี้ก็คือวัน re-rank ซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้ขึ้น rank heroic เลยนะคุณผู้ชมโคตรเศร้าเลยนะครับช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยมีเวลาว่างเล่นเลยนะครับก็เลยแบบยังไม่ได้ถึง heroic นะครับอยู่ Diamond IV นะครับโอ้โหโคตรเสียดายเลยนะครับไม่ได้ชุด rank นะครับ <laughs> ซึ่งนั่นแหละคุณผู้ชมประเด็นไม่ใช่อยู่ที่ตรงนั้นนะครับก็คือนี่เลยนะครับผมไปเห็นอันนี้มาคุณผู้ชมก็คือมันอยู่ข้างล่างๆเลยนะครับ คำท้าจากอนาคตหล่อเท่แบบพระเอกอนิเมะนี่ก็คือผมได้รับเป็นของลับจาก GM นั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่ของลับ <laughs> เป็นไอเทมลับจาก GM นั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นคำท้าจากอนาคตนั่นเองนะครับนี่คือคำท้าจาก GM ขอแสดงความยินดีนะก็คือเราจะได้แบบเป็นไอเทมใหม่ก่อนใครนั่นเองนะครับเป็นทรงผมใหม่ที่ยังไม่เข้าเกมนะคุณผู้ชมใส่แล้วจะหล่อเท่ใช่หรอคุณผู้ชมใส่แล้วจะเทพในทุก map แล้วจะดูดีมีสไตล์แบบพระเอกอนิเมะเช <laughs> เวอร์ละคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่ามันเท่ขนาดไหนโหคุณผู้ชมก็คือจะเป็นทรงผมสีดำนั่นเองนะครับชื่อเมฆทมิฬนั่นเองนะครับเฮ้ยยังไม่เข้ามาในเกมเลยนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมลองรับไปเลยแล้วกันนะครับปุ๊บนี่คุณผู้ชมโอ้โหเท่จัดเลยนะครับปะกดใช้ทันทีไปเลยแล้วกันนะครับนี่เฮ้ยโอ้โห โคตรเท่คุณผู้ชมดูดิเอ้ยรู้สึกว่าผมเนี่ยมันจะแบบคล้ายๆกับทรงผมหัวขาวไหมคุณผู้ชมนี่ทรงผมตัวนี้เลยนะครับเป็นเมฆทมิฬนะครับมันแบบคล้ายๆกับหัวขาวไหมอะ แบบเหมือนกันไหมคุณผู้ชมเอ้ยไม่เหมือนกันก็คือนี่ก็คือจะเป็นแบบแฉกข้างบนนะครับ <laughs> อันนี้เท่กว่านะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นแบบทรงผมแบบเรียบๆนะครับเอ้ย เท่อะคุณผู้ชมไหนๆเราก็ได้มาแล้วแบบเอ้ยเหมือนคล้ายๆอันนี้ปะ คล้ายๆปะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือจะรกกว่านะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นแบบของใหม่เลยนะครับปะเดี๋ยวเราไปแอคในโซนฟรีสไตล์ดูแล้วกันนะครับว่าแบบมีใครแบบสงสัยไหมว่าหมวกนี้ทรงผมเนี่ยมันมาจากไหนนะครับเท่เกินนี่ สาวๆแบบกรี๊ดเลยเนี่ย นี่โอ้โห เดี๋ยวเราแบบโชว์สาวหน่อยแอคสาวหน่อยคุณผู้ชม นี่เห็นเราไหมเนี่ยนี่เฮ้ยคุณผู้ชมสาวย่อใส่อ่ะเฮ้ย เป็นไงคุณผู้ชม หัวใจไปทีนึงเขาไม่รู้เขาจะสงสัยไหมนะว่าทรงผมเนี่ยมาจากไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมเนี่ยโชว์ทรงผมหน่อย ไม่มีใครสนใจเท่าไหร่เลยคุณผู้ชมปักธงมาหนึ่งที ปึ้งนี่เป็นไง เฮ้ยยังมีคนวิ่งนะคิดว่าแบบนิ่งแล้วนะคุณผู้ชมเฮ้ยมันไปไหนของมันน่ะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get
<laughs> ผมคิดว่าจะวิ่งมาหาผมคุณผู้ชมไม่มีใครสนใจทรงผมเลยเหรอเอ้ยทรงผมเนี่ยทรงผมแลนะเฮ้ย ดูทรงผมหน่อยดิ เฮ้ย นี่อ่ะทรงผมนะเนี่ย ผมเล่นไม่เก่งนะเยสอะไรเนี่ยมาดราม่าอะไรอีกเนี่ย <laughs> เขาชวนเล่นกันหรือเปล่าคุณผู้ชมเอ้ยไม่มีใครสนใจเลยเนี่ยมีคู่รักด้วยมาปั่นหน่อยละกัน <laughs> นี่ เท่จัดเลยนะคุณผู้ชมดูดิ เอ้ย ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะแปลกนะคุณผู้ชม <laughs> น่าแบบเขายังไม่สังเกตกันนะคุณผู้ชมว่าทรงผมเนี่ยมันเป็นทรงผมใหม่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้สังเกตหรือเปล่านะครับนี่ ทรงผมเท่ใหม่แล้วเราลองถามดูนะครับ ขั้นเยอะจัง <laughs> ทรงผมใหม่เท่ไหมครับเนี่ยทรงผมผมเนี่ยสนใจผมหน่อยเอ้ยมาสนใจขั้นอะไรผมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเนี่ยทรงผมใหม่นะเนี่ยเท่ครับชีสใครเนี่ยคุณผู้ชมเป็นสาวหรือผู้ชายเนี่ย เยสซันโฟนะครับนี่เท่ครับนี่ <laughs> นี่เท่จัดๆเลยนะครับเป็นไงคุณผู้ชม ผมว่าสวยนะเท่จริงคุณผู้ชมอ่ะ <laughs> หน้าตาเหมือน GM เลยนะ <laughs> ผมว่าหน้าตาเหมือนจีวัตโตะเลยนะเนี่ยเอ้ยยิ่งดูยิ่งเหมือนเลยนะเนี่ยเอ้ยเท่จัดเลยนะครับก็ขอบคุณ GM มากเลยนะครับที่ส่งทรงผมเท่ๆแบบแนวอนิเมะแบบนี้มาให้ผมนะครับมันชื่อทรงผมอะไรคุณผู้ชมเป็นทรงผมอนิเมะใช่ไหมคุณผู้ชมไหนหน้าไหนหน้าคำท้าจากอนาคตนั่นเองนะครับเป็นทรงผมใหม่ที่ยังไม่เข้าเกมใส่แล้วจะหล่อนะครับใส่แล้วจะเทพในทุกแมปใส่แล้วจะดูดีมีสไตล์แบบพระเอกอนิเมะนะครับ <laughs> ผมใส่มาเมื่อกี้คือแบบไม่มีใครสนใจเลยอ่ะเฮ้ยหรือว่าเขาแบบยังไม่สังเกตกันผมคิดว่าเขาน่าจะยังไม่รู้จักยังไม่เคยเห็นยังไม่สังเกตนั่นเองนะครับเดี๋ยวมันก็จะมาในเร็วๆนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับแต่ผมคิดว่าน่าสนใจดีคุณผู้ชมเท่จัดเลยเดี๋ยวใครคิดว่าเท่ไม่เท่ก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับก็ใครอยากได้ก็คือต้องรอเอามาขายในอนาคตนั่นเองนะครับก็ขอบคุณ GM มากๆเลยนะครับที่ส่งทรงผมแบบเท่ๆแบบนี้มาให้ผมใส่นะครับขอบคุณครับมาแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นกิจกรรมใหม่ดีกว่านะครับผ้าปิดปากก็คือกลับมาแล้วนะครับผมยังไม่มีผ้าปิดปากตัวไหนวะคุณผู้ชมตัวสีแดงเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังไม่มีนะครับมาเราจะแบบควบมันไม่มีเสียงใช่ไหมคุณผู้ชมนี่เราควบแบบ150ไปเลยดีกว่านะครับควบแรงๆแซงทุกสีนะครับนี่โหเอาแบบกระโดดเลยนะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยเราได้แต้ม400แล้วคุณผู้ชมนี่เราแลกได้แล้วนะครับเฮ้ยแล้วก็มีหมวกด้วยนะครับโอ้โหข้างล่างก็คือมีไอเทมเยอะมาก ไม่ใช่มีเฉพาะแบบทรงผมเก่านะคุณผู้ชมนี่มีแบบหมวกน้องมงน้องหมีด้วยนะครับนี่ แลกไปดีไหมคุณผู้ชมน่ารักดีนะผมว่าแลกไปเลยละกันนะครับมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งนะครับเฮ้ยโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรเท่เลยคุณผู้ชมดูดิ <laughs> เท่จัดเลยนะครับมีแบบดอกหิมะแล้วก็นี่เราแลกได้2อันเลยนะคุณผู้ชมมา นี่น่าจะเข้าในแต่งตัวเลยไหมเนี่ย คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะจัดอีกสักหนึ่งรอบดีกว่านะคุณผู้ชมไหนผมอยากได้เนี่ยคุณผู้ชมหน้ากากสีแดงอ่ะผมยังไม่มีเลยอ่ะตัวเนี้ยเท่จัดเลยคุณผู้ชมเป็นแบบหน้ากากยักษ์นั่นเองนะครับยักษ์สีแดงนะครับ ป้าบไปโอ้โห เก็บแต้มนะครับได้370แล้วคุณผู้ชมไป อีกแค่ครั้งเดียวปุ๊บ150ปุ๊บได้แล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมแลกได้ละเฮ้ยก็คือผมแลกได้ตั้งนานเลยผม ผมรออะไรอยู่อ่ะเอ้ยผมแลกได้ตั้งนานแล้วจริงๆอ่ะเอ้ยแต้มผมยังเหลือนะครับนี่ เฮ้ยคุณผู้ชมตอนนี้ยังแลกอะไรได้อีกไหมอ่ะเฮ้ยยังแลกได้อีกรอบเลยอ่ะคุณผู้ชม เออว่ะคุณผู้ชมมันแลกไอเทมซ้ำได้อีกนะคุณผู้ชมดูดีๆนะถ้าใครแบบนี้แล้วก็ไปดูก่อนในคลังก่อนนะครับ ไหนนะแล้วทรงผมเราเข้าตอนไหนคุณผู้ชมเราต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับ โอเคคุณผู้ชมนี่ของเข้ามาที่จดหมายจริงด้วยคุณผู้ชมนี่มีมาใหม่แล้วในนี่โหเท่จัดเลยคุณผู้ชมรับทั้งหมดไปเลยแล้วกันนะครับปุ๊บ โอ้โห ได้มาโคตรเยอะเลยนะคุณผู้ชมเราใช้ทันทีเอาเป็นหมวกไหนเดียวคุณผู้ชมหน้ากากแล้วก็เป็นหมวกนี้ดีกว่านะครับน่ารักดีคุณผู้ชมปุ๊บ โอเคได้แบบพวกแหลงพวกอะไรมาด้วยนะคุณผู้ชมนี่โหหมวกใหม่ก็น่ารักนะคุณผู้ชมนี่เฮ้ยน่ารักจริงคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองแต่งตัวแบบแนวแบ๊วๆหน่อยนะคุณผู้ชมเฮ้ยน่ารักอ่ะ นี่คุณผู้ชมดูดิอุ้ย โคตรหล่อคุณผู้ชมดูดิเฮ้ยทรงผมแบบแบ๊วไปเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็ใส่แว่นด้วยโคตรติ่มอ่ะ <laughs> โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ขอบคุณ GM มากที่ส่งเป็นทรงผมอนิเมะน่ารักน่ารักมาให้นะครับโอ้โหโคตรหล่อโคตรเท่เลยนะครับใครอยากได้ก็ต้องรอเขาเอามาขายนะครับเป็นไอเทมในอนาคตนั่นเองนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าสำหรับทรงผมที่ GM ส่งมาให้นะครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นทรงผมเมฆทมิฬนั่นเองนะครับใครคิดว่าเท่ใครคิดว่าหล่อก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับนี่ไม่ใช่อันนี้นะคุณผู้ชมอันไหนว่า อยู่ไหนแล้วคุณผู้ชมแต่ก็เท่ดีนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมอันนี้นั่นเองนะครับเฮ้ยเท่จัดเลยคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ